ได้เวลา สวดมนต์ ที่ผ่านมา 3-4 วัน อาจารย์พูดเรื่องศีล ก็ขอให้จบ เรื่องศีลไป แต่ก็ต้องให้ครบ ก็คือศีลสมาธิปัญญา หรือไตรสิกขา ก็อย่า คิดว่าอาจารย์พูดซ้ำพูดบ่อย ที่ต้องพูดซ้ำพูดบ่อย ก็เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ ชาวพุทธเราต้องจับหลักศีลสมาธิปัญญาให้ได้ ศีลสมาธิปัญญาก็คือ ทางแห่งความพ้นทุกข์ เราเข้ามาในศาสนาพุทธ ทุกคนต้องการความ ไม่มีทุกข์ พูดกลับกันนั่นคือต้องการความสุข เราจะต้องการความสุขที่แท้จริงต้องมี3อย่าง ศีลสมาธิปัญญา ถ้าใครมี ความทุกข์ก็จะลดลง ความสุขก็จะเพิ่มมากขึ้น ใช้ได้ทั้งใน ขณะที่เราเป็นฆราวาสก็ได้ เป็นพระก็ได้ ทำเมื่อไหร่ความสุขก็มากขึ้นเท่านั้น ใช้ได้จนถึงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องด้วยศีลสมาธิปัญญา พ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด เข้าสู่กระแสพระนิพพานก็ต้องอาศัยศีลสมาธิปัญญา เหมือนเราจะเดินทางไปสู่จุดหมาย เราจะข้ามฝั่ง ฝั่งนี้ที่เราอยู่คือ โลก คือโลกิยะ โลกิยะแปลว่าโลก ซึ่งมีแต่ความทุกข์ เราจะข้ามไปฝั่งพระนิพพาน ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ พระนิพพานไม่มี ความทุกข์ เราจะข้ามแม่น้ำก็ต้องอาศัยเรือ เรือข้ามฟากข้ามฝั่ง จึงใช้คำว่าข้ามฝั่งสู่พระนิพพาน มันมีกรอนเขาเขียนไว้ ในการที่จะข้ามฝั่งแม่น้ำเราก็ต้องอาศัยเรือ เรือที่ว่าเนี่ยคือศีลสมาธิปัญญา ให้เรือที่เราเห็นเป็นลำมันเป็นรูปธรรม แต่พอเข้าสู่การปฏิบัติเป็นนามธรรม คือศีลสมาธิปัญญาแต่ไม่ต่างจากเรือหรอก ข้าม จากวัฏฏะสงสารไปสู่แดนพระนิพพานอาศัยเรือลำนี้ก็คือเรือศีลสมาธิปัญญา ถ้าไม่มีเรือเราก็ไม่สามารถไปถึง ย่อจึงให้เราศึกษาสามเรื่องไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ทั้งสามอย่างเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกัน ศีลมีลักษณะครอบคลุม ลักษณะกำหนดขอบเขตครอบคลุม กำหนดขอบเขตเช่นเราทำอะไร ที่มันจะเกิดโทษ เราไม่ทำเสีย เว้นเสีย มันก็มาอยู่ในกรอบของศีลข้อกำหนดต่างๆศีล5ศีล8ศีล227ข้อ ถ้าเราไม่มีศีลเราก็ไม่มีการกำหนดการกระทำต่างๆศีลคือเครื่องกำหนดการกระทำทางกายของเรา พฤติกรรมต่างๆสิ่งที่เราทำต่างๆเนี่ย กำหนดขอบ ให้มันอยู่ในกรอบ ซึ่งทำให้เราไม่เกิด ทุกข์เป็นเบื้องต้น ถ้ามีศีลทุกข์มันก็น้อยลง ศีลมีลักษณะที่เป็นกำหนดขอบเขตเข้ามา ในอภิธรรมเขาบอกว่าสมาธิมีลักษณะ ต่อเนื่อง อภิธรรมจริงๆเขาบอกว่ามันมีลักษณะเกิดดับต่อเนื่อง ศีลกำหนดขอบเขตสมาธิมีลักษณะ ต่อเนื่อง เกิดดับต่อเนื่อง ในสิ่งเดียวกัน เช่นเราทำพุทโธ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 มันก็เกิดต่อเนื่องไป มีลักษณะรวมเป็นหนึ่งก็ได้ มันหนึ่งมันพุทโธพุทโธไปเรื่อยจิตมันสงบเข้า ไม่ต้องบริกรรมพุทโธมันก็เด่นของมันอยู่ก็ได้ รู้พุทโธอยู่ก็ได้หมดพุทโธเป็นหนึ่งเดียวก็ได้ ต่อเนื่องหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวคำว่าสมาธิ อันที่สามปัญญามีลักษณะ เป็นการตัด ลักษณะของปัญญาคือมีลักษณะแห่งการตัด อันนี้มีใน มิลินทปัญหา เป็น หนังสือชั้นหลังแต่ว่าเขาก็ถือว่าถูกต้องเอาไว้ในพระไตรปิฎก มิลินทปัญหาก็คือพระเจ้ามิลินที่เป็นพระมหากษัตริย์สนทนาธรรมกับพระนาคเสน พระมิลินก็ถาม พระนาคเสนว่าปัญญามีลักษณะเช่นไร พระนาคเสนก็ตอบว่าปัญญามีลักษณะ เป็นการตัด ลักษณะ เป็นการตัดตัดตัด ตัดอะไรก็ตัดความไม่รู้ตัดอวิชชา อวิชชาเนี่ยถ้าเกิดใช้ใน ศาสนาพุทธถ้าตัดได้มันก็เป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าอวิชชาทั่วไปความไม่รู้ทั่วไปเนี่ยมันมีตลอดเวลาต้องใช้ปัญญาในการตัด ต้องมองกลับไปในสมัยในอดีตเนี่ยคนเป็นโรคเป็นภัยต่างๆอย่างเช่นไข้ป่าอย่างเนี้ย คนโบราณก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีเชื้อโรคชนิดหนึ่ง ไข้มาลาเรียอย่างเนี้ยมีเชื้อโรค หรือสัตว์ตัวเล็กๆที่มัน เข้าไปในร่างกายเราแล้วมันก็ทำให้เกิดไข้ คนโบราณก็นึกว่าเป็นผี ผีป่า มันเป็นโรคอย่าง คำว่าโรคห่าเนี่ยก็เกิดจากโรคอหิวาตกโรคซึ่งเป็นเชื้อ จะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มันถ้าเรากินน้ำที่มีเชื้อโรคเข้าไปมันก็ท้องร่วงจนเสียชีวิต โบราณเขาไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคหรอกเขาก็บอกว่ามันเป็นห่าเป็นผีห่าเป็นอะไร พอในสมัยหลังเนี่ยฝรั่งเขาทำกล้องจุลทรรศน์ได้เขาก็ไปส่องในเลือด ก็เห็นว่าในเลือดมันมีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ เอาไปเทียบกับเลือดของคนปกติปรากฏว่าไม่มีไอ้สัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยไอ้เชื้อโรคเนี่ย เขาก็รู้ว่าอ๋อไอ้นี่ <coughs> ที่เราเจ็บไข้เพราะเชื้อโรค ก่อนหน้านั้นเราไม่รู้ เราคิดว่าเป็นผีเป็นวิญญาณต่างๆมาทำให้เราป่วย งั้นพอเราเข้าใจว่า โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมันเกิดจากเชื้อโรค ไอ้วิชาที่คิดว่าโรคภัยเกิดจาก ผีปีศาจก็หายไปดับไป ตัดไปเลย ตอนนี้ก็ไม่มีใครคิดว่าเราป่วยเนื่องจากโรคเนื่องจากวิญญาณร้าย เพราะมันตัดความรู้ปัญญาตัวนี้มันตัดไปแล้ว ก็ใช้ยาได้ถูกต้อง รักษาได้ด้วยปัญญา ที่มีความรู้เข้าใจธรรมชาติว่ามีเชื้อโรคอยู่ในเลือด สมัยก่อนที่เกิดฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าตอนฝนตก มีเสียงดังมีเสียงฟ้าแลบน่ากลัวเขาก็คิดว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้า เทพเจ้าโมโหบ้างอะไรบ้าง พอสมัยหลังเขารู้ว่ามันเกิดจากไฟฟ้าที่มันแลกเปลี่ยน ขั้วบวกขั้วลบ เกิดจากการเคลื่อนที่ของมวลน้ำในอากาศ ทำให้เกิดกระแสไฟ วิ่งลงสู่พื้น ในความคิดที่ว่า ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดจากเทพเจ้ามันก็หายไปดับไปขาดไปตัดไป ปัญญาในใจของเราก็เหมือนกัน อวิชชาก็คือเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนของเราเรา ตัวเราของเรา มีมโนภาพขึ้นมาว่าเป็นเราเป็นตนเป็นของเราการกระทำต่างๆของเราก็เป็นไปเพื่อเราเพื่อตน อันนี้คืออวิชชาคือความไม่รู้ แต่พระพุทธเจ้าท่านเห็นว่าไอ้สิ่งนั้นมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ของจริงของจริงคือมันไม่มีอัตตาอยู่ ไม่ได้มีเราอยู่ มีแต่เหตุและปัจจัยที่ดำเนินต่อไป ต่อเนื่องไปเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ปัญญาตัวนี้เกิดทิ้งตัวเราเสียมันก็หมดความทุกข์อัตตานั้นเป็นเหตุให้เราทุกข์ อันนี้คือลักษณะของปัญญาพูดคร่าวๆก่อน วันนี้เอาเรื่องของสมาธิ ก็จะพยายามพูดให้มันสั้นนะ เพราะว่าเรื่องสมาธินี่เป็นเรื่องที่ง่ายมาก หลักการเนี่ยง่ายที่สุด ไม่มีอะไรง่ายเท่ากับการทำสมาธิแล้ว เรื่องหลักการง่ายที่สุดแต่ว่าเรื่องการทำเนี่ยมันยาก ถ้าทำง่ายคงเป็น ได้ฌานกันทั้งประเทศ แต่หลักการมีนิดเดียวถ้าจับหลักการได้เราไปทำ สมาธิเนี่ยที่พูดตอนแรกคือมีหลักว่ามันต่อเนื่องเป็นหนึ่งเดียว อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดในใจ ทำในใจสมาธิเป็นสิ่งที่ทำในใจมันหยิบออกมาให้คนอื่นเห็นไม่ได้มันอยู่ในใจของเรา ต่อเนื่องก็คือให้สมมุติว่าเราทำสมาธิโดยใช้คำบริกรรมพุทโธ พุทโธพุทโธนึกในใจพุทโธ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 พุทต่อเนื่องไปอย่างนี้ พุทโธมันต่อเนื่องนั่นแหละคือเป็นสมาธิ หรือถ้าเราหายใจเข้าออกรู้สึกสบายหายใจเข้ารู้สึกสบายหายใจออกก็รู้สึกไปอย่างนี้ เข้าออกเข้าออกเข้าออกไปเรื่อย บางคนจับที่ท้องรู้สึกที่ท้องพองยุบพองยุบพองยุบต่อเนื่องไปเรื่อย นี่แหละคือลักษณะของสมาธิ พุทโธมันต่อเนื่องไปเรื่อย นี่ลองสังเกตดูเรามันต่อเนื่องได้ไม่นาน การทำสมาธิสำคัญก็คือต้องรู้จักสังเกตใจเรา คนที่ทำสมาธิแล้วไม่สังเกตใจตัวเองไปไม่รอด เดี๋ยวก็เลิกเพราะมันจะไม่ก้าวหน้าขึ้นมาได้ ขณะที่เราท่องพุทโธพุทโธพุทโธในใจเนี่ย ให้สังเกตว่าเรามีความคิดปรุงแต่ง แทรกเข้ามาหรือไม่ ถ้ายังมีความคิดปรุงแต่งแทรกเข้ามาเนี่ย พุทโธมันก็ขาด พุทโธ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 คิดถึงบ้าน พุทโธก็ขาด เป็นความคิดและมันแทรกเข้ามาแล้ว ถ้าความคิดมันแทรกมากๆเข้าเนี่ยมันก็ไม่เป็นสมาธิมันก็ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราเก่งเราสามารถกำหนดพุทโธต่อเนื่องได้ความคิดมันดับไป นั่นน่ะเป็นสมาธิ ไอ้ความคิดมันก็หายไป ดังนั้นการทำสมาธิเนี่ย ให้สังเกตความคิด ความคิดปรุงแต่งของเรา ถ้ามันสิ้นคิดได้นะเหมือนเรื่องหลวงพ่ออะไรนะ หลวงตาอะไรหรือเรื่องหลวงตาสิ้นคิดนั่นแหละท่านพูดถูก พ้นจากความคิด ให้มันคิดแต่พุทโธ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  จับแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนวันนี้ เอาตอนสวดมนต์ก็ได้หรอกสวดมนต์เนี่ยลองให้ใจมันอยู่กับคำสวดตลอดไม่คิดอะไรทำได้ก็เป็นสมาธิเหมือนกัน พระที่เขาแขวนประคำนะเขาไม่ได้แขวนโกโก้หรอกเขาเอาไว้นับ ไปเลยสมมติว่ามี108เม็ดก็เอามือนับไป1 2 3 4 5 6จิตมันก็ต่อเนื่องไป นับพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยนับใช้มือรู้สึกที่เม็ดประคำไปเรื่อยก็เป็นสมาธิเหมือนกัน เพราะมีลักษณะต่อเนื่องอย่างที่บอกแต่แรก เดินจงกรมก็เหมือนกัน ซ้ายก้าวขวาก้าวซ้ายก้าวซ้ายพุทขวาโธซ้ายพุทขวาโธไปเรื่อย มันคิดอะไรเราก็กลับมาใหม่ ถ้ามันคิดมากมันก็ไม่เป็นสมาธินั่นเอง ปัญญาก็เกิดตรงนี้ด้วยเห็นว่าไอ้ความคิดปรุงแต่งของเราเนี่ยมันมีอยู่ มันเกิดต่อเนื่องมันวุ่นวายไปหมดเลยมันเรียบเรียงไม่ได้ มันกระจัดกระจายหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่เรา มีสมาธิความคิดมันหายไปจิตเราจะเรียบ ต่อเนื่อง จิตอย่างเงี้ยสำคัญนะเดินปัญญาได้ มีสมาธิแล้วก็เอา ตัวรู้เนี่ยสังเกตไปความคิดมันเกิดมีความทุกข์ทันใด จะพิจารณาขันธ์ห้าก็ต้องอาศัย สมาธิเป็นพื้นเช่นพุทโธพุทโธพุทโธไป ความรู้สึกเจ็บความรู้สึกร้อนเย็นเกิดขึ้นก็รู้แล้วนี่คือเวทนาความรู้สึกเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า ปัญญาก็เกิดจากตรงนี้ แต่เอาไว้ก่อนเรื่องนั้นนะปัญญาวันนี้ลองทำดู แล้วลองถามตัวเองว่า นั่งสมาธิแล้วมันยังคิดฟุ้งซ่านอยู่หรือไม่ ถ้าใครตอบว่าคิด <coughs> ถือว่าใช้ได้มีความก้าวหน้าคือรู้จักความคิดตัวเอง คนอยู่กับความคิดตัวเองทั้งวันไม่รู้จักความคิดตัวเองมโนภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้น มายาภาพนะ ออกจากตรงนั้นให้เป็นด้วยสมาธิเสีย ในสมาธิก็มี ถ้ามันเป็นสมาธิมันก็มีลักษณะอีกโลกหนึ่งนั่นแหละ เป็นที่เราไม่รู้จักแต่มันก็ไม่ได้เกิน ปาฏิหาริย์อะไรหรอก มันเป็นเหตุปัจจัยที่เป็นอย่างนั้น ถ้ายังมีความคิดอยู่ไม่มีทางเป็นสมาธิได้ เป็นของตรงข้ามกับสมาธิ หมดความคิดเป็นสมาธิ ทำพุทโธให้มันต่อเนื่องพุทโธพุทโธพุทโธ สำคัญต้องจับความสบายให้ได้ด้วย ไม่สบายก็ไม่เป็นอีกมันไม่มีฉันทะที่จะทำไม่มีกำลังใจจะทำ ทำแล้วมันเหนื่อยมันหนัก แต่เบื้องต้นอาจจะต้องเหนื่อยเหมือนกันกำหนดบังคับจิตเนี่ยกำหนดบังคับทนไปก่อน จับความสบายได้แล้วเอาความสบายต่อเนื่องไปด้วย มันจะก้าวหน้าได้ เอาก็ฝากเอาไว้ ลองทำดู